สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะเปลี่ยน location นะคะจากสวนกล้วยนะคะมาเป็นในเรือนเพาะชำนะคะวันนี้นะคะไพรจะพาชมในเรือนเพาะชำนะคะเป็น มอนสเตอร่าแล้วก็ไม้มงคลต่างๆนะคะที่ไพรยังขายอยู่นะคะในกลุ่มไม้มงคลแล้วก็คนรัก การจัดสวนจัดบ้านทั่วไปนะคะ ไปชมกันนะคะว่าในสวนของไพรนะคะมีไม้มงคลไม้ประดับชนิดไหนบ้างนะคะที่ยังขายอยู่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็ คือสวนของไพรนะคะส่วนใหญ่แล้วไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับชนิดต่างๆนะคะก็เกิดมาจากการที่เรารักต้นไม้นะคะก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะพอสะสมเข้าเยอะ มากๆนะคะก็จะ เป็นเช่นนี้นะคะ ค่ะและส่วนใหญ่นะคะที่ไพรปลูกแรกๆนะคะก็คือมอนสเตอร่านะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเป็นพิเศษนะคะก็คือจะเป็น เสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะคะไพรจะชอบมากนะคะแล้วก็จะสะสมนะคะโดยเฉพาะเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะอันนี้ไพรจะมีเยอะมากแล้วก็จะขยายพันธุ์โดยการผ่าตานะคะ ต้นใหญ่นะคะไพรก็ จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะก็คือไซส์นี้นะคะไพรก็จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ถ้าสมมุติปล่อยให้เขาออกลูกเองนะคะเขาก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแล้วก็ยากด้วยนะคะที่จะแตกหน่อใหม่หรือกิ่งใหม่ออกมานะคะ ค่ะแล้วก็จะมีกวักมรกตนะคะแล้วก็ไม้ด่างสะสมอื่นๆนะคะแล้วก็กล้วยสวยงามนะคะที่ไพรมีเก็บไว้นะคะ อันนี้คือความชอบโดยส่วนตัวนะคะทีแรกไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจนะคะแต่พอนานๆเข้านะคะก็มีสะสม เยอะเกินนะคะก็เลย ปล่อยออกขายนะคะโดยการขายออนไลน์นะคะส่วนใหญ่แล้ว สวนของเราไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบ เป็นชุมชน ที่พลุกพล่านหรือว่าย่านตลาดนะคะไพรจึงไม่ค่อยได้ออกไปขายต้นไม้แบบนั้นนะคะ ก็เลยจัดการขายทางออนไลน์นะคะ ก็ มี ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าเก่าๆนะคะ แล้วก็ ทางเพจนะคะไพก็จะปล่อยขายบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่หายากนะคะ ไม้แปลกหรือว่าพวกไม้ด่างต่างๆนะคะ ที่ไพรทำการขายนะคะ ในหน้าเพจของตัวเองนะคะ ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เก็บไว้ในเรือนเพาะชำนะคะ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ มันมีเยอะเกินนะคะ ไม่สามารถที่จะนำมาเก็บไว้ในเรือนเพาะชำได้นะคะ ก็จะแยกเอาไว้ต่างหากนะคะ ก็มีบริเวณไว้แล้วก็ไว้ที่บ้านด้วยนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ รวมทั้ง สวน ต่างๆด้วยนะคะ พวกไม้ผลนะคะไพก็จะทำการขยายพันธุ์นะคะ โดยการตอนนะคะ ตอนกิ่งนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ ส่วนใหญ่พวกนั้นก็จะเป็นแดดร้อยนะคะ ไม่ได้เก็บไว้ในโรงเรือนเพาะชำนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือว่า ท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดอาจจะสนใจหรืออยากจะสอบถามในการปลูกวิธีการปลูกต่างๆนะคะ หรือสนใจใน การทำอาชีพขายต้นไม้นะคะ ก็ อยากจะถามเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเพจของไพรได้นะคะ ก็คือเพจสวนไพรไร้สารนะคะ เป็นชื่อเดียวกันกับช่องนะคะ ก็ลองถามดูนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ หรือยังหางานไม่ได้ หรือว่าคิดไม่ออกแล้วก็มีใจรักที่จะ ปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะ ก็ลองสอบถามหรือคุยกันได้นะคะ ค่ะสำหรับอาชีพการขายต้นไม้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ท้าทายด้วยนะคะสำหรับคนที่รักในการปลูกแล้วก็รักในการสะสมต้นไม้ต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ นำไปขายได้นะคะ และตอนนี้นะคะในช่วงโควิดนะคะ ก็จะทำให้การขายนะคะดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้นะคะ แต่ก็ไม่อยากที่จะให้มีสถานการณ์แบบนี้ยาวนานนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งก็คือการขายต้นไม้นะคะ เพราะว่า แต่ละวันนะคะเราก็จะสามารถขายได้เกือบทุกวันนะคะ อย่างน้อยก็เป็นงานอดิเรกแทนงานที่ทำประจำอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวของเราได้นะคะ ลอง ถ้าสนใจนะคะก็ลองศึกษาดูให้ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ เราก็จะ สามารถที่จะมีรายได้ให้กับครอบครัวเราได้นะคะ ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะไพรปลูกผักนะคะ ก็จะขายผักนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไปขายตามตลาดนัดนะคะ บางทีกำไร100-200นะคะ ถ้าได้มากๆก็ต้องขยันมากๆนะคะ แล้วก็มีการวางแผนที่จะปลูกผักชนิดต่างๆนะคะ เพื่อให้มีการหมุนเวียนในการขายนะคะ ก็เป็นอะไรที่หนักพอสมควรนะคะ แล้วพอดีมี ส่วนตัวนะคะ ก็จะชอบต้นไม้อยู่แล้วก็เลยลอง หันมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ดูนะคะ ก็เป็นที่น่าชื่นใจนะคะ มากกว่าที่จะไปนั่งขายผักในตลาดนะคะ ค่ะเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้ถึงสาเหตุที่ เกิดขึ้นนะคะกับต้นไม้ของเรานะคะ ยิ่งนานวันนะคะ การศึกษาการเรียนรู้ในการอาศัยประสบการณ์นะคะ ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่ลองทำดูก็จะไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำหรือจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ค่ะและที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ อย่างในคลิปของไพนะคะ ก็จะมีไม้ต่างๆที่ยังส่งลูกค้าอยู่ณปัจจุบันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อาจจะสนใจต้นไม้มงคล หรือไม้ใบชนิดอื่นนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะในเพจของไพรนะคะ ชื่อเดียวกันกับชื่อช่องนะคะ ก็คือสวนไพรไร้สารนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ไพตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ